ลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตาม กดแชร์ กดชอบ และหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดแชร์ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปพยากรณ์อากาศดีๆ จากลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ครับ สวัสดีครับผม มาพบกับผมลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ จะมาพยากรณ์อากาศประจำวันที่ 20 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 ซึ่งตรงกับวันอาสาฬหบูชานะครับ สภาพภูมิอากาศโดยทั่วไปของประเทศไทยวันนี้ก็ยังปกคลุมไปด้วยกลุ่มเมฆฝนนะครับ แต่ก็มีเมฆฝนหรือมีฝนตกเบาบางลงพอสมควรครับผม เนื่องจากหย่อมความกดอากาศต่ำได้เคลื่อนตัวสูงขึ้น ไปทางภาคเหนือตอนบนๆนะครับ และภาคอีสานตอนบนๆเกือบจะเข้าไปสู่ประเทศลาวแล้วครับสำหรับสภาพอากาศเป็นยังไงบ้าง เรามาติดตามกันได้เลยครับผมสำหรับจังหวัดที่คาดการณ์ว่าจะมีการเสี่ยงภัยจากฝนตกหนัก คือตกประมาณ 90.1 มิลลิเมตรขึ้นไป ได้แก่จังหวัดจันทบุรีและจังหวัดตราดนะครับ มี2จังหวัดครับผมสำหรับวันนี้ ส่วนจังหวัดที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนักคือประมาณ 35.1 ถึง 90 มิลลิเมตร ส่วนใหญ่ก็อยู่ทางภาคเหนือภาคอีสานและภาคกลางนะครับผม ส่วนภาคใต้ วันนี้มีฝนค่อนข้างเล็กน้อยถึงปานกลางครับผม สำหรับพื้นที่ที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนักได้แก่จังหวัดดังต่อไปนี้ครับผม ไล่มาตั้งแต่ทางภาคเหนือนะครับ คือจังหวัดเชียงราย แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ น่าน อุตรดิตถ์ พิษณุโลก ตาก กำแพงเพชร พิจิตร และเพชรบูรณ์ครับผม ส่วนทางภาคอีสาน ได้แก่จังหวัดเลย หนองคาย อุดร สกลนคร บึงกาฬ นครพนม 1 นครพนม มุกดาหาร ยโสธร อำนาจเจริญ และจังหวัดอุบลราชธานีครับผมที่คาดว่าจะมีฝนตกหนักนะครับ คือประมาณ 35-90 มิลลิเมตร ส่วนทางภาคกลางและภาคตะวันออก ก็ได้แก่จังหวัดกาญจนบุรี ราชบุรี นครนายก ปราจีนบุรี จังหวัดระยองครับผม สำหรับอากาศโดยทั่วไปของประเทศไทยวันนี้ก็ยังมีเมฆปกคลุม ค่อนข้างตั้งแต่ ปานกลางจนถึงหนาแน่นนะครับ แต่ทางภาคใต้ คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกน้อยลงครับผม สำหรับประเทศไทยวันนี้ยังพบ ว่ามีได้รับอิทธิพลจากร่องมรสุมพาดผ่านทางภาคเหนือตอนบนและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนอยู่นะครับ ประกอบกับมี พายุดีเพรสชันและบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลางครับผม ซึ่งคาดการณ์ว่าจะเคลื่อนตัวไปทาง ประเทศจีนตอนใต้นะครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องเพิ่มความระมัดระวังและติดตามรายงานสภาพอากาศของกรมอุตุนิยมวิทยาด้วยนะครับผม ช่วงนี้เรามี คาดการณ์ว่าจะมีพายุดีเพรสชัน2ลูกครับผม ส่วนลูกอยู่ทางแถวฟิลิปปินส์เนาะนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะข้ามฝั่งมาทางประเทศข้ามฟิลิปปินส์แล้วเข้ามาสู่ อ่าวตังเกียหรือทะเลจีนใต้ หรือเปล่านะครับอีกลูกหนึ่ง ส่วนมรสุมตะวันตกเฉียงใต้วันนี้ก็ยังมีอิทธิพลต่อประเทศไทย อยู่นะครับผมโดยเฉพาะทางภาคตะวันออกกรุงเทพมหานครและภาคกลางครับผม
การวิเคราะห์ภาพถ่ายทางดาวเทียมในช่วงเวลาประมาณ 7 นาฬิกาวันนี้ โดยทั่วไปประเทศไทยยังมีกลุ่มเมฆฝนปกคลุมอยู่นะครับได้มีการตรวจพบกลุ่มเมฆฝนอยู่ที่จังหวัดเชียงราย พะเยา น่าน บึงกาฬ นครพนม กาญจนบุรี นครปฐม ปราจีนบุรี สระแก้ว ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ประจวบ ชุมพร สุราษฎร์ธานี ภูเก็ต นครศรีธรรมราช และจังหวัดกระบี่ครับผม
ถ้าสังเกตโดยทั่วไปแล้วหย่อมความกดอากาศต่ำได้ เคลื่อนตัวสูงขึ้นไปนะครับ อาจจะอยู่ทางภาคเหนือแถวจังหวัดเชียงราย ทำนองนี้ครับผมและภาคอีสานก็ ตอนบนก็เคลื่อนตัวสูงขึ้นไปแล้วครับผม สำหรับประเทศไทยในช่วงนี้ก็ยังได้รับอิทธิพลจากร่องมรสุมตะวันตกเฉียงใต้อยู่นะครับซึ่งพัดเอาความชื้นและอากาศ เข้ามาสู่ประเทศไทยในฝั่ง ทางจังหวัดทางภาคใต้ ฝั่งทะเล ด้านอ่าวไทยจังหวัดทางภาคตะวันออก กรุงเทพมหานครและจังหวัดทางภาคกลางครับผม ส่วน พายุดีเปรสชัน ที่คาดการณ์ว่าจะเกิดขึ้นนั้นขอให้พ่อแม่พี่น้อง ตรวจสอบสภาพภูมิอากาศ จากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับขอให้ติดตามกันด้วยครับผม คาดว่าประมาณ 1-2 วันนี้ก็อาจจะ รู้ผล รู้ทิศทางการ เคลื่อนไหวของ พายุดีเปรสชันลูกนี้ แล้วนะครับ สำหรับการวิเคราะห์ โมเดลฝนของ windy.com พบว่า ประเทศไทย จะเริ่มมีฝน และกลุ่มเมฆฝน สะสมหนาแน่นขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตั้งแต่เวลา 11 นาฬิกาจนถึงเวลาประมาณ 20 นาฬิกาครับผม โดยเฉพาะในช่วงเวลาประมาณ 15 นาฬิกากลุ่มเมฆฝนก็จะหนาแน่นและจับตัวกัน เป็นกลุ่มๆซึ่งคาดว่าจะมีฝนตกหนัก โดยทั่วไปครับตั้งแต่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจนถึงภาคเหนือครับผม ส่วนเวลา 12 นาฬิกานั้น คาดการณ์ว่าทางภาคตะวันออก แถวจังหวัด จันทบุรีชลบุรีระยองตราดตลอดทั้งนครนายกกรุงเทพมหานครอาจจะมีฝนตกหนักครับผม ส่วนจังหวัดอื่นๆ ก็คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกประมาณปานกลางหรืออาจจะมีเมฆฝนปกคลุม หนาแน่นมากนะครับ ในช่วงเวลา 12 นาฬิกาเป็นต้นไปครับผม ในช่วงเวลาประมาณ 15 นาฬิกา จากโมเดลฝน ของ windy.com ก็จะพบว่าประเทศไทยได้ปกคลุมไปด้วยกลุ่มเมฆฝนโดยค่อนข้างหนาแน่นโดยเฉพาะทางภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลาง ส่วนทางภาคใต้ ก็อยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีภูเก็ต กระบี่พังงา และจังหวัดเพชรบุรีครับผมส่วน คือภาคตะวันออกนี่ทั้งภาคเลยครับผมซึ่งคาดการณ์ว่าจะมีฝนตกนะครับในช่วงเวลาประมาณ 14 นาฬิกาจนถึงเวลาประมาณ 18 นาฬิกาครับ ส่วน จังหวัดที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตก ดูจากโมเดลฝนในช่วง 15 นาฬิกาพบว่ามีจังหวัด ดังต่อไปนี้ครับผม คือเริ่มตั้งแต่จังหวัด ไล่มาตั้งแต่จังหวัดตราดนะครับ จันทบุรีระยองชลบุรี จังหวัด ฉะเชิงเทรา จังหวัดกรุงเทพมหานคร สมุทรปราการ นครนายก ปทุมธานีสระบุรีลพบุรีอ่างทองพระนครศรีอยุธยา นครสวรรค์เพชรบูรณ์ พิจิตรพิษณุโลก สุโขทัย อุตรดิตถ์จังหวัดแพร่จังหวัดน่าน จังหวัดพะเยาตลอดถึงยาวไปจนถึงจังหวัดเชียงรายครับผม ส่วนแม่ฮ่องสอนก็ มีจุดหรือมีกลุ่มเมฆปกคลุมค่อนข้างหนาแน่นนะครับอาจจะเกิดฝนตกหนักก็ได้ครับผม ส่วนทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั้น มีกลุ่มเมฆหนาแน่นมากนะครับ โดยเฉพาะใน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างครับผม ไล่มาตั้งแต่จังหวัดสุรินทร์บุรีรัมย์นครราชสีมา ศรีสะเกษอุบลราชธานีร้อยเอ็ดมหาสารคาม ยโสธรมุกดาหาร ส่วน จังหวัดทางตอนเหนือก็มีกลุ่มเมฆฝนปกคลุมปานกลางครับผม ส่วนสำหรับประเทศลาวนั้น กลุ่มเมฆฝนได้เริ่มปกคลุมหนาแน่นมาตั้งแต่ช่วง 12 นาฬิกาเป็นต้นมานะครับผม ขอให้พ่อแม่พี่น้องทางสปป.ลาวเพิ่มความระมัดระวังอาจจะมีฝนตกหนักหรือน้ำป่าไหลหลาก น้ำท่วมฉับพลันได้ครับผม สำหรับโมเดลฝนในช่วง ของ windy.com ในช่วงเวลาประมาณ 18 นาฬิกา พบว่า มีกลุ่มเมฆฝนที่ค่อนข้างหนาแน่น อยู่ทาง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ เกือบทั้งภาคเลยครับผม และก็มีจุดที่ค่อนข้างว่าหนาแน่นมาก เป็นสีแดงก็จะอยู่ที่จังหวัด เลย เพชรบูรณ์ พิษณุโลก หรือแม้แต่กระทั่งจังหวัด ส่วนทางภาคเหนือขึ้นไปก็อยู่ที่จังหวัดเชียงรายครับ และก็ในช่วงเวลาประมาณ 20 นาฬิกาก็มีลักษณะคล้ายๆกันครับแต่กลุ่มเมฆฝนได้เคลื่อนตัวเข้าไปสู่สปป.ลาวแล้วนะครับ ซึ่งทางสปป.ลาวช่วงเวลาประมาณ 20 นาฬิกามีกลุ่มเมฆฝนที่ค่อนข้างหนาแน่น โดยเฉพาะเวียงจันทร์นะครับคาดการณ์ว่าจะมีฝนตกประมาณ 7.8 มิลลิเมตร ต่อชั่วโมงครับผม คาดการณ์ว่าอย่างนั้นนะครับ ส่วนทางเมืองไทยเราก็อยู่แถวจังหวัดทาง ชายแดนที่ติดกับประเทศลาวได้แก่จังหวัดนครพนมสกลนครบึงกาฬตลอดทั้งจังหวัดมุกดาหาร และจังหวัดหนองคายครับผม ส่วนทางภาคตะวันออกก็อยู่ที่จังหวัดจันทบุรีและจังหวัดตราดครับ ส่วนทางภาคใต้ได้มีการตรวจพบกลุ่มเมฆฝนอยู่ที่จังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ ส่วนทางภาคเหนือ ในเวลา 20 นาฬิกาพบว่ามีกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างเบาบางแต่ก็หนาแน่นกระจายอยู่ตามจังหวัดตามแนวชายแดนที่ติดกับประเทศลาวนะครับโดยเฉพาะจังหวัด อุตรดิตถ์ น่าน เชียงรายส่วนเวลาประมาณ 24 นาฬิกากลุ่มเมฆฝน ได้เคลื่อนออกสู่ประเทศไทยเรียบร้อยแล้วครับผมประเทศไทย ค่อนข้างที่จะมีกลุ่มเมฆเบาบางครับ อาจจะมีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลางครับผมในบางจังหวัดของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และ จังหวัดทางภาคตะวันออกโดยเฉพาะจันทบุรีและตราดนะครับ ทางภาคเหนือตอนบนก็ได้แก่จังหวัดเชียงรายเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนครับผมยังมีโอกาสที่จะเกิดฝน ตก ตั้งแต่ปานกลางถึงเล็กตั้งแต่เล็กน้อยถึงปานกลางครับผมส่วนพี่น้องทางสปป.ลาวนั้นคาดว่าจะมีฝนตกหนัก นะครับในช่วงเวลาประมาณเที่ยงคืนครับผม ซึ่งกลุ่มเมฆฝนนี้ก็จะเคลื่อนตัวไป ออกไปทางเวียดนามนะครับ ซึ่งทำให้ประเทศไทยของเรา ก็จะมีเมฆฝนที่ค่อนข้างเบาบางลง โดยลักษณะ โดยทั่วไปแล้วกลุ่มเมฆฝนที่ปกคลุมประเทศไทยก็จะเริ่มประมาณช่วง 10 โมง เป็นต้นไปทุกวันครับผมส่วนใหญ่นะครับในช่วงนี้ซึ่งได้รับอิทธิพลจากร่องมรสุมตะวันตกเฉียงใต้และ หย่อมความกดอากาศต่ำ ที่พาดผ่านลงมาสู่ตั้งแต่ ประเทศลาวตอนเหนือจนถึง ภาคเหนือของประเทศไทยครับผมมาดูลักษณะอากาศทั่วไปของประเทศไทย ประจำวันที่ 20 กรกฎาคม ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาวันนี้จนถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ พบว่าร่องมรสุมพาดผ่านทางภาคเหนือตอนบน และประเทศลาวตอนบนประกอบกับ มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยมีกำลังปานกลางทำให้บริเวณประเทศไทย ยังคงมีฝน ตกหนักบางพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งโดยเฉพาะบริเวณทางภาคตะวันออก ขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก และฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้นะครับ สำหรับคลื่นลมทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีกำลังปานกลาง โดยทะเลอันดามันตอนบนมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง อาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรส่วนทะเลอันดามันตอนล่างและอ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองอาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรขอให้ชาวเรือ ในบริเวณดังกล่าวเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือ ในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยนะครับความคืบหน้าของพายุดีเปรสชันได้มีการตรวจพบว่า หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงที่ทางทะเลจีนใต้นั้น ได้พัฒนาเป็นพายุดีเปรสชันเรียบร้อยแล้วนะครับผมโดยปกคลุมบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลาง อยู่ห่างประมาณ 680 กิโลเมตรทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของเกาะไหหลำครับผม มีทิศทางการเคลื่อนที่ไปทางเกาะไหหลำและประเทศจีนตอนใต้ โดยพายุนี้ไม่มีผลกระทบโดยตรงต่อประเทศไทยครับผม มาดูการพยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทย ประจำวันที่ 20 กรกฎาคม ตั้งแต่ 6 นาฬิกาวันนี้จนถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย น่าน อุตรดิตถ์ ตาก และกำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และจังหวัดเพชรบูรณ์ครับผม อุณหภูมิต่ำสุด อยู่ที่ 24-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 32-33 องศาเซลเซียส มีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับผม สำหรับทางภาคเหนือตอนบน มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนัก บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย และจังหวัดน่านครับผม มีลมแปรปรวน 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิสูงสุดอยู่ระหว่าง 32-35 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ระหว่าง 24-26 องศาเซลเซียส ทางภาคเหนือตอนล่าง พบว่ามีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดตาก กำแพงเพชร อุตรดิตถ์ พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ มีลมแปรปรวน 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิสูงสุดอยู่ระหว่าง 33-35 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ระหว่าง 25-26 องศาเซลเซียส ต่อไปมาดูการพยากรณ์อากาศแบบรายจังหวัดของทางภาคเหนือนะครับ ซึ่งได้แยกออกเป็นจังหวัด ไล่เรียงมาจากทางภาคเหนือตอนบนจนถึงภาคเหนือตอนล่างครับผม โดยทั่วไปแล้วจังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดเชียงราย มีฝนคาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนักอยู่ที่อำเภอแม่สาย เชียงแสน เชียงของ ดอยหลวง แม่จัน อำเภอแม่ฟ้าหลวงนะครับ ส่วนอำเภออื่นๆคาดการณ์ว่าจะมีฝนตกปานกลางถึง คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลางครับผม จังหวัดเชียงใหม่ คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนักที่อำเภอแม่อาย อมก๋อย อำเภอฝาง ส่วนอำเภออื่นๆคาดการณ์ว่าจะมีฝนตกปานกลาง เช่นแม่แจ่ม จอมทอง ฮอด ดอยเต่า แม่แตง เชียงดาว เวียง เชียงแห เวียงแห อำเภอพร้าว อย่างนี้เป็นต้นครับผม สำหรับจังหวัดแม่ฮ่องสอน มีฝนตกหนัก ที่อำเภอแม่ละน้อย แม่เสลียง สบเมย ส่วนอำเภออื่นคาดการณ์ว่าจะมีฝนตกปานกลางครับ จังหวัดพะเยา จังหวัดพะเยามีฝนตก จังหวัดพะเยามีฝนตกเล็กน้อยอยู่ที่อำเภอแม่ใจ อำเภอ ภูกามยาว และอำเภอเมืองพะเยาครับ ส่วนอำเภออื่นๆของจังหวัดพะเยาคาดการณ์ว่าจะมีฝนตกปานกลางครับผม จังหวัดลำพูน มีฝนตกเล็กน้อยอยู่ที่อำเภอเมืองลำพูนและอำเภอบ้านธิ ส่วนอำเภออื่นๆคาดการณ์ว่าจะมีฝนตกปานกลางครับ เช่นป่าซาง แม่ทา
อำเภอลี้ อย่างนี้เป็นต้นครับผม จังหวัดแพร่วันนี้มีฝนตกปานกลางทั้งจังหวัดครับผม จังหวัดน่าน คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนักที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติทุ่งช้างเชียงกลางสองแควท่าวังผาอำเภอปัว อำเภอบ่อเกลือ ส่วนอำเภออื่นๆคาดการณ์ว่าจะมีฝนตกปานกลางถึงเล็กน้อยครับผม สำหรับจังหวัดตากวันนี้มีฝนตกหนักอยู่2อำเภอครับคาดการณ์ว่าอยู่ที่อำเภอท่าสองยางและอำเภออุ้มผาง ส่วนอำเภออื่นๆคาดการณ์ว่าจะมีฝนตกปานกลางครับจังหวัดสุโขทัย มีฝนตกปานกลางอยู่ที่อำเภอ บ้านด่านลานหอยอำเภอเมืองสุโขทัยอำเภอคีรีมาศอำเภอกงไกรลาศส่วนอำเภออื่นๆของจังหวัดสุโขทัย คาดว่าจะมีฝนตกเล็กน้อยครับผม กำแพงเพชรวันนี้มีฝนตกหนักอยู่แถวอำเภอคลองลานอำเภอปางศิลาทอง ส่วนอำเภออื่นๆนั้นคาดการณ์ว่าจะมีฝนตกปานกลางครับผม สำหรับอุตรดิตถ์ ก็มีฝนตกหนัก อยู่ที่อำเภอท่าปลาอำเภอน้ำปาด ส่วนอำเภออื่นๆคาดการณ์ว่าจะมีฝนตกปานกลางครับ จังหวัดพิษณุโลกมีฝนตกหนัก คาดการณ์ว่าอยู่แถวนครไทยวังทอง บางกระทุ่มเนินมะปราง ส่วนอำเภออื่นๆคาดการณ์ว่าจะมีฝนตกปานกลางครับผม มาดูจังหวัดพิจิตรครับ คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนักที่อำเภอวชิรบารมีอำเภอสามง่าม อำเภอเมืองพิจิตรอำเภอสากเหล็กส่วนอำเภออื่นๆคาดการณ์ว่าจะมีฝนตกปานกลาง นะครับและ อำเภอโพนทะเลและอำเภอ บางบุญนาคจะมีฝนตกเล็กน้อยครับผม จังหวัดเพชรบูรณ์จังหวัดสุดท้ายของทางภาคเหนือมีฝนตกหนักที่อำเภอหล่มเก่าหล่มสักเขาค้อบึงสามพัน วิเชียรบุรีและ อำเภอศรีเทพส่วนอำเภออื่นๆนั้นคาดการณ์ว่าจะมีฝนตกปานกลางครับเช่นอำเภอเมืองเป็นต้นครับผมมาดูการพยากรณ์อากาศทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โดยรวมบ้างครับผมประจำวันที่ 20 กรกฎาคม มีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดเลยหนองคาย บึงกาฬอุดรธานีสกลนคร นครพนมมุกดาหารยโสธรอำนาจเจริญและจังหวัดอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 23-26 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดอยู่ระหว่าง 31-35 องศาเซลเซียสมีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงสำหรับอีสานตอนบนแยกออกเป็นจังหวัดดังต่อไปนี้นะครับ จังหวัดที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกประมาณ 70% ได้แก่จังหวัดบึงกาฬนครพนมสกลนครครับ ส่วนจังหวัดที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกประมาณ 60% ได้แก่จังหวัดขอนแก่นเลยอุดรธานีมหาสารคาม ชัยภูมิ และจังหวัดหนองคายครับผม
ส่วนจังหวัดหนองบัวลำพูกาฬสินธุ์คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกประมาณ 40% ของพื้นที่ครับผม โดยมีอุณหภูมิ อยู่ระหว่าง 30-32 องศาเซลเซียส และต่ำสุดอยู่ในช่วงระหว่าง 23-26 องศาเซลเซียส มีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยเฉพาะในช่วงเช้าๆ ยังไม่มีการตรวจพบกลุ่มเมฆฝนนะครับสำหรับ ภาคอีสานตอนบน ซึ่งกลุ่มเมฆฝนก็จะเริ่มพัฒนาตัวเพิ่มมากขึ้นในช่วงเวลาประมาณ 12 นาฬิกาครับ ปริมาณน้ำฝนในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา ของทางภาคอีสานตอนบน พบว่าภาคอีสานตอนบนได้มีการตรวจวัดพบว่าอยู่ที่จังหวัด สกลนครนะครับ อยู่ที่อำเภอเจริญศิลป์ ซึ่งวัดได้ 170.3 มิลลิเมตรครับผม ในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ ของภาคอีสานตอนบนได้ทำมานะครับ จะพบว่า 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาสกลนคร ทุกอำเภอนะครับ เกือบทุกอำเภอจะมีฝนตกหนักครับผมถึงหนักมาก ส่วนจังหวัดนครพนม ก็อยู่ลักษณะคล้ายๆกับหนัก ทาง แถวบ้านแพงครับอำเภอบ้านแพง ส่วนอำเภออื่นๆก็มีลักษณะค่อนข้างปานกลางครับผม บึงกาฬ หนองคาย ก็มีฝนค่อนข้างปานกลางครับเมื่อคืน 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา ส่วนจังหวัด อุดรธานี ขอนแก่น และสารคาม ขอนแก่น อุดรธานีก็มีฝนตกหนักบางพื้นที่นะครับ ส่วนจังหวัดอื่นๆก็มีฝนเล็กน้อยครับ สำหรับ 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา ของภาคอีสานตอนบนครับผม 1 2 3 มาดูการพยากรณ์อากาศประจำวันที่ 20 กรกฎาคมสำหรับทางภาคกลางบ้างครับผม ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาวันนี้จนถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ มีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดกาญจนบุรีและจังหวัดราชบุรีครับ จังหวัดทางภาคกลาง อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 24-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ระหว่าง 33-35 องศาเซลเซียส มีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับผม สำหรับการพยากรณ์อากาศทางภาคตะวันออกประจำวันนี้ คือวันที่ 20 กรกฎาคมมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ระยอง จันทบุรี และจังหวัดตราดครับผม อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ระหว่าง 24-28 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ระหว่าง 30-33 องศาเซลเซียส มีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองอาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร เลื่อนไปทางภาคใต้บ้างครับผมสำหรับภาคใต้ วันนี้คือวันที่ 20 กรกฎาคม ภาคใต้ฝั่งตะวันออก เพราะว่ามีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่นะครับ มีฝน บริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพร สงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ระหว่าง 24-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ระหว่าง 32-36 องศาเซลเซียส มีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตรห่างฝั่งและบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร มาดูภาคใต้ฝั่งตะวันตกหรือฝั่งอันดามัน วันนี้มีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนองพังงา อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วงระหว่าง 24-26 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดอยู่ในช่วงระหว่าง 33-36 องศาเซลเซียสตั้งแต่จังหวัดระนองขึ้นมา มีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง มีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรตั้งแต่จังหวัดพังงาลงไป มีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองอาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังด้วยนะครับโดยเฉพาะเรือเล็กครับผม มาดูการพยากรณ์อากาศของทางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลวันนี้มีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วงระหว่าง 26-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ประมาณ 32-34 องศาเซลเซียส มีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับผมวันนี้คือวันที่ 20 และ 21 กรกฎาคม มีฝนฟ้าคะนองประมาณ 70% ของพื้นที่นะครับ ส่วนวันจันทร์ วันอังคารวันพุธ และวันพฤหัสกรุงเทพมหานครมีฝนฟ้าคะนองประมาณ 60% ของพื้นที่ครับผม เมื่อวิเคราะห์จากภาพถ่ายทางดาวเทียมเมื่อเวลาประมาณ 7 นาฬิกาวันนี้พบว่า กลุ่มเมฆได้เคลื่อนตัวปกคลุม ทั่วประเทศไทยเลยนะครับผมและมีบางจังหวัดที่มีกลุ่มเมฆปกคลุมอย่างหนาแน่น เช่นจังหวัดทางภาคเหนือแถวติดกับสปป.ลาวนะครับ และภาคอีสานตอนบน ตลอดทั้ง ภาคตะวันออกครับผม ส่วนทางภาคใต้ตอนล่างนั้น ช่วงเวลาดังกล่าวมีกลุ่มเมฆเบาบางครับผมสำหรับวันนี้พื้นที่เสี่ยงที่คิดว่าจะมีฝนตกหนักมากอยู่ที่2จังหวัดครับคือจังหวัดตราดและจังหวัดจันทบุรีครับผม มาดูสรุปพยากรณ์อากาศประจำวันที่ 20 กรกฎาคม ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาวันนี้จนถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ ภาคเหนือและภาคอีสานมีฝนฟ้าคะนองและมีฝนตกประมาณ 70% ของพื้นที่ อาจจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากเป็นบางแห่งครับผมภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองประมาณ 60% ของพื้นที่มีฝนตกหนักบางแห่ง อยู่ในจังหวัดกาญจนบุรีและจังหวัดราชบุรีครับผมกรุงเทพมหานครและปริมณฑล คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกประมาณ 70% ของพื้นที่นะครับ และก็จังหวัดทางภาคตะวันออก ได้มีการพยากรณ์และคาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนอง 70% ของพื้นที่และมีฝนตกหนักถึงหนักมาก บางแห่งในบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีระยองจันทบุรีและจังหวัดตราดครับผม ภาคตะวันออกยังได้รับอิทธิพลจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้อยู่นะครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องทางภาคตะวันออกเพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรไปมาด้วยนะครับผม ซึ่งอาจจะมีฝนฟ้าคะนองและน้ำป่าไหลหลากได้ครับ ส่วนทางภาคใต้วันนี้ โดยรวมแล้วมีฝนฟ้าคะนองประมาณ 40% ของพื้นที่นะครับ ภาคใต้ทั้งสองฝั่ง อ่าวไทยและอันดามันมีฝนลดลงครับผมวันนี้เนื่องจาก มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ได้เคลื่อนตัวสูงขึ้นมานะครับพัด สูงขึ้นมาครับผมทำให้ทางภาคใต้ ทั้งอ่าวไทยและอันดามัน มีฝนค่อนข้างจะอยู่ในลักษณะปานกลางถึงเล็กน้อยครับผมสำหรับอากาศของสภาพอากาศของประเทศไทยวันนี้ ก็ยังมีลักษณะคล้ายกับเมื่อวานครับผมคือกลุ่มเมฆฝน จะเริ่มก่อตัวหนาแน่นตั้งแต่ประมาณ 10 โมงเช้า และก็หนาแน่นมากขึ้นจนถึงช่วงประมาณ และหนาแน่นมากขึ้น ในช่วงเวลาประมาณ 15 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาของวันนี้ครับผม และอาจจะมีฝนตกหนักในช่วงเวลาประมาณ 21 นาฬิกาครับผมขอให้พ่อแม่พี่น้อง ที่มีการสัญจรหรือไปท่องเที่ยวต่างจังหวัดเพิ่มความระมัดระวัง ด้วยนะครับ โดยทั่วไปแล้วกลุ่มเมฆฝนยังปกคลุมประเทศไทยอยู่ ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางและภาคเหนือครับผม สำหรับการพยากรณ์อากาศวันนี้กับผมลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ขอลาไปก่อนนะครับขอขอบคุณทุกท่าน ที่กดติดตามกดแชร์และกดให้กำลังใจทีมงานของลุงหนวดนะครับผม ขอให้ทุกท่านมีบุญรักษาเทวดาคุ้มครองเงินไหลนองทองไหลมา กันทุกๆคนนะครับสำหรับท่านที่ ได้เดินทางการท่องเที่ยวไปกราบพระ ทำบุญก็ขอให้เพิ่มความระมัดระวังบ้างนะครับเนื่องจาก ประเทศไทยเรายังมีฝนตกหนักบางพื้นที่และ มีฝนฟ้าคะนองเป็นบางแห่งครับผม